สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับโฉมแชมป์ รุ่น 3.0V นะครับ ขับ 2 นะครับภายในดำเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับเป็นรุ่นครบรอบ 50 ปี Toyota นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับยังไม่ได้เก็บงานนะครับเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับอันนี้เราแค่ล้างนะครับแล้วเราก็มาถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะครับ กันชนหน้าเนี่ยมีสเกิร์ตมาให้แล้วนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ มีกระจกมองมุมมาให้แล้วนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับพร้อมยางนะครับดอกเต็มๆใช้งานอีกยาวนะครับสีสวยนะครับสีขาว มีกันสาดข้างมาให้แล้วนะครับ สีสวยนะครับรอบคัน พาไปชมก่อนนะครับอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวพารับชมรอบคันนะครับผมนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีสเกิร์ตหลังมาให้แล้วนะครับ สีเดียวตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ สัญลักษณ์โลโก้นะครับต่างๆยังสวยอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะขัดให้อีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็นรุ่นตัวพิเศษ50 ปีนะครับ ไฟท้ายสวยๆนะครับไม่มีแตกลายงาไม่เหลืองนะครับ มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะครับ รอบคันเดี๋ยวพาชมก่อนนะครับสีสวยๆเงาๆนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขัดสีนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมภายในครับ แผงประตูเป็นดำนะครับ เป็นดำตัดด้วยหนังนะครับเป็นด้ายตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับ สัญลักษณ์สวิตช์กระจกนะครับต่างๆอยู่ครบนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวตรงนี้ภายในเราจะเก็บงานให้อีกทีนะครับในนี้รับชมก่อนคร่าวๆนะครับ เบาะเป็นไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับผม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับมีแอร์ลัมบาร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันต่อนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ50 ปีโตโยต้านะครับเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับปรับเสียง เล่นวิทยุนะครับเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยนะครับรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ มี cruise control ให้แล้วนะครับผม อันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 225,341 โลจากเจ้าของเก่านะครับเดิมๆเลขไมล์เดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะครับ นี่มาดูภายในต่อนะครับ กรอบเครื่องเสียงนะครับเป็น สีดำนะครับตัดด้วยสีเงินนะครับ เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะครับเล่นบลูทูธได้นะครับ FM ได้นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ มีแอร์ตอนหลังให้แล้วนะครับเป็น ขับ2นะครับเกียร์ออโต้รุ่นนี้ได้ตัว5 speed แล้วนะครับ ภายในนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับสวยๆเลยนะครับเบาะ ไม่มีล้มเลยนะครับอาจจะมีรอยแตกร้าวนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังต่อครับ ด้านหลังนะครับแผงประตูสวยๆนะครับสีดำนะครับ ตัดด้วยหนังนะครับแล้วก็มีด้ายขาวตัดนะครับสวยๆทั้ง4บานนะครับ ภายในถือว่าสะอาดนะครับเจ้าของเก่าใช้งานมาดีนะครับดูแลดีนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆมีแอร์ตอนหลังให้นะครับเบาะตอนหลัง ไม่ขาดนะครับปีกไม่ล้มเลยนะครับอันนี้เบาะเดิมๆจากเจ้าของเก่าตอนออกรถป้ายแดงเลยนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ เบาะตอนหลังแถว3สวยๆเลยนะครับ ย้ำรุ่นรายละเอียดและราคาอีกทีนึงนะครับคันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับ 3000V นะครับโฉมแชมป์เป็นตัวพิเศษนะครับรุ่น50ลบรุ่นครบรอบ50ปี Toyota นะครับปี2012คันนี้ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับใช้เงินออกรถ0 บาทเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่ออยากจะนัดเข้ามาดูรถนะครับหรืออยากจะรับชมรายละเอียดรูปต่างๆเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ID Line นะครับและเบอร์ติดต่อไว้ในใต้คลิปนะครับผมขอบคุณครับ